ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรานำเสนอ อุปกรณ์ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้ในงาน ซี ซี ที วี นะครับ ช่วยประหยัดเรื่องอุปกรณ์การติดตั้งนะครับ ประหยัดสาย ยู ที พี สายแลนนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่า Cat Case นะครับ เป็น พี โอ อี Extender นะครับ เพิ่งได้มานะครับ ตัวนี้มันจะมีพอร์ต Uplink นะครับ ต่อจาก Hub Switch ต้นทาง อันนี้เป็นพอร์ตที่จะ เชื่อมต่อไป จะเป็นพอร์ตสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้มีสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ แล้วพอร์ตสีเหลืองนี่จะต่อ ต่อกล้องตัวที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ระยะไม่เกินสิบเมตร ส่วนตัวนี้สามารถที่จะ เชื่อมต่อสัญญาณไปได้ ตอนนี้ผม test ให้ดูนะครับ ผ่าน สายแลนสาย แคท ห้า อี Outdoor นะครับ ม้วนหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ต่อเพิ่มไปกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่านี่สรุปว่าเราสามารถเอาตัวนี้มากั้นกลางทางแล้วก็ สามารถที่จะ ขยาย ขยายระยะทางของ พี โอ อี ไปได้ ส่วนพอร์ตนี้จะมาจาก ต้นทางของ hub switch นะครับ สวิตช์ พี โอ อี เน้นย้ำว่าต้องเป็นพอร์ต หกสิบ วัตต์นะครับ ต้องจ่าย พลังงานที่ หกสิบ วัตต์ เพราะถ้าถ้าจ่ายพอร์ตธรรมดาเนี่ยมันไม่สามารถ ไปแบ่ง power ให้กับอุปกรณ์ปลายทางได้ เราต้องใช้พอร์ตแดงนะครับ พอร์ตแดงพอร์ตที่ออก หกสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ แล้วกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้กล้องอีกตัวหนึ่ง ซึ่งที่ผมบอกว่าไม่เกิน สิบ เมตร จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ต่อเชื่อมมาจากพอร์ตสีเหลืองนะครับ อ่านี่ เป็นการสำเร็จนะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ มีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆ เราจะ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมเพื่อเป็นประโยชน์ ในการใช้งาน และก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ถ้าติดตั้งในงานกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี วันนี้ขอกราบขอบคุณและสวัสดีครับ